ไรนะพอดีเลยบ้านที่บ้านลุงอ่ะ
เขาบอกจะดื่มเอาพ่อดื่มทำไม
อยู่ นะเดี๋ยวไปเรียนวัดรางบัวกันนะนะ ดีไหมไปเรียนกับลุงเดี๋ยวลุงจะทำขนม แล้วตังก็กินเลยเอาไหม
ไปน่ะ ไปน่ะ
ที่นั่นอ่ะมีแพะด้วยนะ
ไป ใครเนี่ย
คุณดิจ๊ะลุงไม่ตัวฮะ
ไม่ใช่ใคร อ่ะใครอ่ะ
ฮะ
ตรงนั้นน่ะใครอ่ะ
โอ้ย
เป็นไหม
ตรงนั้นน่ะใครอ่ะเสียตาหลับหรือเปล่า
บ้านพี่อ่ะข้างบ้านเมื่อก่อนโต๊ะสนุกแล้วเพื่อนพี่อ่ะมามาตีสนุก
อะ
เพื่อนพี่ก็เลยแบบเป็นกลุ่มอยู่นั่นไง่
ไม
ที่ตีไม่เป็นเพราะว่าแพ้แพ้บุหรี่
รู้ว่าคนอื่น
อ๋อ
สนุกนั่งกินมีแต่เหล้าบุหรี่แล้วมันวนอยู่เนี่ยวนตั้งแต่
คนอื่นใครอ่ะ ใคร
วนตั้งแต่เที่ยงวันเนี่ยถึงเที่ยงอีกวันนึงอ่ะ
หรือเป็นย่าเพราะว่าเป็นย่านะ
มันวนอยู่เนี่ยกินแต่วาตามิกินแต่อะไร
ย่าย่า
แล้วโต๊ะนั้นน่ะหมดไปไม่รู้เจ้าของโต๊ะรวยเฮียนั้นน่ะสร้างตึกใหญ่เนี่ยน่ะเพราะโต๊ะเงินพวกเรา
ก่อน
เดี๋ยวตีมันตกแล้วก็ ตีคือก็ตีหัว
พอมาใครอ่ะ ขาขาไป ไม่ไม่ ขาย่านะขาย่าไปแล้ว อ่ะ ขาไปขาไปอืมนะนะ รีบวิ่ง ต้องวิ่ง น้ำมันจะหมด เหนื่อยมาก
เออพอได้แล้วเว้ย
มันอะไรอ่ะ
ไม่รู้
พอได้แล้วพอได้แล้วแก้ออกไปตรงนั้น
ว่ายกลับมาดิ
ฮะ
ว่ายกลับมา
เดี๋ยวเอาไปตรงฝั่งสิ
จ้าจ้า
ตรงนั้นลึก
ก็นั่นแหละว่ายมาไปนู้นไง
มันหมดแรง
อันจ้า
ลอยตัวไป แค่นี้ก็ดีแล้ว
มันไม่จมหรอกพี่มันแค่คอปัดบอก
รู้รู้ไปมาแล้ว
ดูดูดู ตีปังยิ้มเลยค่ะยิ้มเลยค่ะยิ้มเลยค่ะ
แต่ไม่ถึงฝั่ง
อ่า
เออทำไมมันไม่โดนแล้วกูอยากฆ่ามันในตัวนั้น
หนูเหี่ยวยังฟังหนูเหี่ยวยัง หนูเหี่ยวแล้วไปเถอะ หนูเหี่ยวแล้วขึ้นเถอะ ขึ้นขึ้นเถอะ ขึ้นขึ้นเถอะหนูเหี่ยวแล้ว
มีใครเหี่ยว
ขึ้น
ไม่ยังไม่เหี่ยว
ฟังหนูเหี่ยวแล้วไปขึ้นเถอะ
ป้าปุ้ย นี่
เอ้ย ระวังชนโต๊ะ
ชนชนโต๊ะชนโต๊ะเลย
ระวังชนโต๊ะเด้อ
ไปนี่หน่อย
ชนโต๊ะระวังเด้อ
ทำด้วย อะไรอยู่ โอ้ยป้าปุ้ย เอ้ยแสดง
เพิ่มกำลังแสดงอยู่
ชนโต๊ะเลย
เพิ่มกำลังแสดงอยู่
ขายมันนี่ที่มันชนโต๊ะตรงนั้น สไลเดอร์เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อดันขาให้เอาสไลเดอร์ให้
ไม่ไม่ไม่
หนึ่งสองสามเร็ว
ไม่ แต่นี่ นี่คือแมวน้ำ
โอ้ยอยากกินลูกกินไม่ได้
นี่คือแมวน้ำ
เห็นไหมเห็นไหม บุ๋ม พี่เพิ่มรู้ไหมว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าพ่อเอาแก้วคว่ำลงไปในน้ำอ่ะ น้ำจะไม่มีในแก้วเลยเพิ่มเชื่อไหม เพิ่มก็ดูนะ ก็ดูนะนี่ไม่มีนะ เห็นไหมแล้วมันขึ้นมาก็จะไม่มีเลย เห็นไหม ดูดิ
นี่
เนี่ยมันจะขึ้นมาอย่างนี้มันไม่มีเลย
ไหน
เนี่ย เห็นไหม เนี่ย จนกว่าแก้วมันจะคว่ำน้ำถึงจะเข้าอ่ะ เนี่ยคุณเชื่อไหมเห็นไหม ถ้าแก้วไม่หงายถ้าแก้วไม่คว่ำอ่ะ
เข้าสิ
ไม่ใช่แก้วมันแก้วมันหงายขึ้นไงน้ำเลยเข้าแต่ถ้าเกิดเราคว่ำอย่างเงี้ยน้ำข้างในอ่ะมันจะไม่มีเลยเหมือนกับคนที่ เขาบอกว่ามีถังอยู่หนึ่งใบแล้วโตะแล้วอยู่ในกลางทะเลอ่ะ เขาจะเอาถังครอบหัวไว้ แล้วก็คว่ำลงไปอย่างเงี้ย คว่ำไปอย่างเงี้ยแล้วก็ว่ายไปเลย ตัวเนี้ยคือ คือนักประดาน้ำใช้เมื่อก่อนเลยนะดำน้ำตื้นๆสบายเลย
ไหนทำใหม่ดิ
แต่ปื้มนอนได้ไหม แต่ปื้มแต่ปื้มนอนตีขาได้ไหม นอนแบบเนี้ย นอนตีน้ำอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยแบบลุงเนี่ย ลุงลองหัดตีแล้ว
จริงๆอ่ะเรานอนน้ำเฉยๆอ่ะมันไม่จมนะเราจะว่าให้
เหรอ
อ้าวฟังเราไปอยู่กับป้าปุยแต่ว่าจะแสดงว่าปุยดู นอนเฉยๆเนี่ยมันก็ลอยคนเนี่ย
อ่า
แล้วทำไมเราจมวะ
แต่มันตกใจไงพอตกใจแล้วมันจะจม <laughs> ปุ้ยปลูกมากกันมาที่นี่เลยนะ คิดว่า
เออต้นไม้เยอะ
เออมาก
ดีอะโรงแรมนี่เราอะโอ
มากนี่ปลูกเป็นไม้
เอ้
เคเลย
ประดับได้ว่ะ
ยพ่อดู เพิ่มนั่งกินโค้กในน้ำดู
อย่าอย่าย้ายน้ำเข้านะ
เก้าอี้เลย
โอ้โหเจ๋งว่ะ
กินได้ไหมกินได้ไหม
อย่าน้ำลงแก้วนะลูก
เนี่ยพอป้อมอุ้มอยู่เนี่ยเขาจะไม่กลัวคน เนอะ ฟังไม่กลัวใช่ไหม
ซบด้วยนะ
หนูจะร้องไห้ ฟังจะร้องไห้เหรอ
เออว่ะดูมันนี่เราปลูกมากว่านะมันสวยว่ะ
อ๋อเหรอ
เออดูดิ
ไม่เห็นหัวเราะเลย
ปลูกมากเป็นไม้ประดับว่าว่ะ
เออมากอะ สวย
มันจงพริ้งเลยว่ะ แต่เราปลูกมากนั่นเนี่ยมากเรื่องนั้นเรา มันแตกจานเกิน
จะร้องไห้อีกแล้วจะร้องไห้
ฟัง
กินโค้กหมดไหม ไม่เพิ่งไม่กิน
ทำไปเม้มปาก เม้มปากเม้ม ดูสิเม้มใหญ่เลย
เฮ้ยมันนั้นมันน้ำเกลือ
มีสองร่าง
มันคือน้ำเกลือ
เม้มปากเม้ม
อุ้ยอุ้ยเราพ่อครับ ลุงไปดูนี่นะ
ไหน เอ้าเกิดจากอะไรล่ะ
พ่อลองแสดงให้ดูสิ
เกิดจากอากาศที่มันอยู่ในแก้วแล้วเราคว่ำลงไป
พ่อครับพ่อลองแสดงดูสิว่าน้ำมันจะมีไหม
แล้ว ปล่อยขึ้นมามันก็
มีน้ำไหม
<coughs> ไม่มี แต่ถ้าพอเอาสองแก้วล่ะ พร้อมกันแก้วหนึ่งจะขึ้นมาก่อนแก้วหนึ่งจะขึ้นมาหลัง หนึ่งสองสามเอาขึ้นพร้อมกันเฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย อ่ะพี่เพื่อนลองทำดู
อะไรแต่โคตรจริง พ่อครับเอามาเอามาเอามา
อีกรอบนึงพอ เหนื่อยละ ตัวแค่นี้ก็ดีแล้วจริงไหม
เอาเว้ย พี่เพื่อนเป็นเชฟไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะมันติดที่
เขย่าเขย่าไปเลย
ไม่ได้ เล่นนะ
พี่เพื่อนเป็นเชฟไปแล้ว อ่าผมจะเอา <laughs> ผมจะเอาน้ำมะนาวปั่นนะครับ
ได้เลย ได้เลยอีหนู เราไปแก้วสีอะไรล่ะ แก้วสีอะไรมันจะสองสี
เอาสีฟ้าครับ ไปขึ้นมาแล้ว มาแล้วไปไป ไปขึ้นเถอะ
เสร็จแล้วไปกินละ
น้ำแล้วเค็มจัง
เพราะ
โอ้ยไม่ได้ป้า
เหนื่อยมากดีมากพอแล้ว
ไป ขึ้น
ขาเหนื่อยแล้ว
กลับไป
ดูขาขาเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยว
อุ้ย
อืม เจ้าแก้วจะจม
ลื่นระมัดระวังนะระวังลื่นนะ
แล้วแก้วสีฟ้า
ไปขึ้นกลับ
พี่เพื่อนไปล้างโต๊ะ
ไอหมูขึ้น
อีปุยมันจะไปถ่ายอย่างอื่น